กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับแม่จอยอีกครั้งหนึ่งครับ เอฟ ซี ผมยินข่าวว่าหลวงปู่มาบอกเลขอีกแล้วครับท่านผู้ชมเนาะสวัสดีครับแม่จอยครับสวัสดีคร
จ้าจ้า
สวัสดีค่ะแม่จอยสวัสดี
ับครับผม
สวัสดีจ้า
ค่ะ
งวดที่ผ่านมาครับสามเจ็ดเจ็ดสามตัดเลนก็ถือว่ามีโชคเนาะครับคุณแม่จอยเนาะ
สวัสดี จ้า
นี่ครับถือให้ เอฟซี
จ้า
เพิ่นเบิ่งนะครับ
อ่า
งวดที่ผ่านมาครับ
ตัดตัดเอา
ตัดเอาครับ
จ้า
งวดนี้หลวงปู่มาอีกที่บ่ครับ
ฝันเห็นเพิ่นอีกเพิ่นยังวนเวียนอยู่
เอ้ายังวนเวียนอยู่เนาะครับเนาะ
เออคือสิแม่นห่วงหมาเพิ่นนั่นล่ะคือ
ห่วงหมาหลวงปู่ที่มรณะไปเนาะครับเนาะ
เออ แม่น
จักมื้อล่ะครับประมาณอาทิตย์
บ่ทันพอเดือนดอก
ประมาณอาทิตย์เนาะครับเนาะ
แม่นประมาณอาทิตย์นี่ล่ะ
ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ
เออ
ที่มาตามไปฝาก เอฟซี
เออก็มันวนเวียนอยู่ห่วงหมาหมาหลาย
อืมเพิ่นเป็นห่วงหมา
ฝัน เออเพิ่นก็อันนี้ตัวเก่าหั้นล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นมาเว้าว่าจั่งใดแหน่ครับคุณแม่
เพิ่นมาอือบอกว่าเบิ่งหมาให้แหน่เด้อเพิ่นว่า
ครับ
โชคลาภก็ตัวเก่าหั้นล่ะตัวที่เคยบอกไว้งวดก่อนนั่นเพิ่นว่า
อ๋อเพิ่นเว้าแนวนี้เลย
แม่น
เพิ่นเว้าออกมาเลย
แม่นก็ลองเสี่ยงเบิ่งเพิ่นว่าลอตเตอรี่ห่ามันเข้าเพิ่นว่า
ครับ อืม ห่ามันเข้าเนาะครับเนาะเอาลอตเตอรี่ไว้แล้วบ่ล่ะครับแม่จ่อย
เออ เอาไว้แล้วหกหนึ่งหกหนึ่งสี่
อืมจักแผ่นล่ะครับคุณแม่
สามสามแผ่นนั่นล่ะสาม
สามใบ
สามใบ
โอ้สามใบก็สิบแปดล้านแล้วครับ เอฟ ซี
<laughs> ไปวัด
หกหนึ่ง
หกหนึ่งสี่
หกหนึ่งสี่เนาะครับเนาะเพิ่นมาบอก
แม่นกับเก้าสาม
ครับ
เลขมักกันกับแปดห้าเก้าห้า
อืมเพิ่นมาบอกนี่หกหนึ่งสี่แล้วก็เก้าสาม
อีกมาก แม่น
แปดห้ากับเก้าห้านี่เลขของคุณแม่มักต่างหาก
แม่น
อืมครับผมเอาลองเบิ่งครับคุณแม่
เออ
กับแม่จอยของเฮาครับเป็นผู้ที่ฝันดีฝันแม่นอีกผู้หนึ่งครับ
เออลองเบิ่งลองเบิ่งเลายังวนเวียนอยู่ปู่เลาห่วงหมาเลาหลาย
ครับ อื มครับ
หมาเลาหลาย
อายุ หมาเราหลายเนาะ
แม่น
เราหกสิบเท่าใดก่อนนะครับ
อายุ หกสิบแปด
หกสิบแปดปีอายุของหลวงปู่หกสิบแปดปีครับ
แม่น
ที่มรณะ
หกสิบแปดปีหรือสิออกอายุเพิ่นก็ได้เนาะ
ครับ ครับเอาอายุไว้นำ เอฟ ซี เขียนอายุเพิ่นในหกสิบแปดปี
หกสิบแปด
ครับอายุของของแม่จอยจักปีล่ะครับเพิ่นมาวนมาเวียนอยู่นำนี่ครับ
หกสิบสาม
อายุหกสิบสามปีแม่จอยของเฮาครับ เอฟซี
เออหกสิบสาม
อืม
หกสามอายุ
ครับเดี๋ยวแอดมินกำลังจดตัวเลขครับฝันจังไดอีกครับบัดนี้
น่ะฝันเห็นแต่ปู่หั้นน่ะเพิ่นมาวนมาเวียนอยู่หั้นน่ะ
อืมครับ
จั่งว่าลองซื้อไว้เบิ่งห่าเข้า
ครับ
งวดที่แล้วก็ตัดเอามันก็เข้าอยู่
ครับ ตัดเอาสามเจ็ดเนาะครับเนาะ
แม่นสามเจ็ด
งวดนี้หกหนึ่งสี่เลขเลขสองตัวสามจุดนี่คุณแม่มักตัวใดครับนี่ถือให้ เอฟ ซี เบิ่งหน่อยครับ
มักอัน
ระหว่างระหว่างแปดห้า เก้าห้ากับเก้าสามนี่คุณแม่มักตัวใดแห้งครับ
เก้าห้า มักเก้าห้า
มักเก้าห้าเนาะครับ
แม่น
อืม
เก้าสามนี่มันเป็นเลข อั่น หลวงปู่เพิ่นบอก
โอ้เก้าสามหลวงปู่เพิ่นบอกครับ
กับ อั่น หกหนึ่งสี่นี่หลวงปู่บอก
อืมหกหนึ่งสี่ครับ
แม่น แต่ว่าลอง
แต่
ลองเสี่ยงเบิ่งห่ามันเข้าเนาะ
อืม ลองเสี่ยงเบิ่ง ครับ ลองเสี่ยงสุครับ
ตัดเอา
วันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่เนาะครับเนาะ
แม่น
คุณแม่
ลอง ลองเบิ่ง
ได้ลอตเตอรี่มาแล้วสามแผ่น
<laughs>
ค่ะ
<laughs> สิบแปดล้านครับ ขอโทษขออภัย
ลองเบิ่งห่ามันเข้า
หมาเพิ่นจักโตล่ะครับแม่จอยครับ
หมาเพิ่นสี่สิบ สี่สิบกว่าตัว หลายอยู่
สี่สี่สิบกว่าโตเพิ่นเพิ่นมาว่าเป็นห่วงหมาจังซี่บ่ครับ
อืม แม่น เป็นห่วงหมา
โอ้ย
ว่า
เบิ่งอันพระ
ก็ลองเบิ่งห่า ห่ามันเข้า พอได้ซื้ออาหารให้หมาแหน่ เพิ่นว่า
ครับ อุ้ย
ก็มีผู้
เพิ่น
อั่น เอาของเพิ่นไปเลี้ยงอยู่ ช่วยเลี้ยงอยู่
ครับ เพิ่นสิให้มาเป็นปริศนาก็ได้เด้อครับ เอฟ ซี หมานี่ก็สี่ขานี่เลขสี่มาแล้ว พระนี่สิแปลเป็นเลขตัวใดครับ
<chuckles>
คุณแม่พระ
เก้าบ่หรือศูนย์ พระ
พระนี่ส่วนมากเพิ่นก็ลางคนก็เก้าลางคนก็เจ็ดเด้ครับ
บ่
ครับ
อ๋อ บางคนก็เจ็ดเนาะ
พระเก้า
ค่ะ
พระพระเก้าหรือพระเจ็ด พระเจ็ด หมาสี่ขาคนตายก็ศูนย์เจ็ดสี่ศูนย์คือบ่ครับต้องมีสามดาวครับผมคันถ้าแม่นแปลไปฝาก เอฟ ซี เด้นี่เนาะครับเนาะ
ค่ะ
<laughs> ลองเบิ่งเนาะเนาะ
ให้เอฟ ซีแปลเอาเนาะค่ะเนาะ
เอฟซี แปลซอยเดี๋ยวเบาแอมเลาะทงนี่แปลให้เจ็ดสี่ศูนย์เลยเอาครับ เขียนไว้อีกนะครับ
ค่ะ
เจ็ดสี่ศูนย์เนาะ
ครับผม เพราะว่าเพิ่นสิมาให้เป็นปริศนาก็ได้หมาก็
แม่น
สี่ขา พระนี่ก็เจ็ดบ่เจ็ดก็เก้าแต่ส่วนมากเพิ่นเอาเป็นเจ็ดครับ
อืม
ตายก็ศูนย์มรณะครับ เป็นเจ็ดสี่ศูนย์เป็นเลขที่สวยงามครับ เอฟ ซี
แม่น เจ็ดสี่ศูนย์เนาะ
ครับ
ก็ลองเบิ่ง
ลองเบิ่ง
ลองเบิ่ง
คันถามแม่จอยแปลสิแปลตัวไหนล่ะครับ คุณแม่ไปฝาก เอฟ ซี งวดนี้ครับ
เจ็ดเก้านี่
เจ็ดเก้า
แม่น
อืมเจ็ดเก้ามาได้ไสอีกคุณแม่
จักแหล้ว ว่าพระ พระเป็นเก้า
ไปเป็นเก้าก็ได้เป็นเจ็ดก็ได้
เออ
ได้ใส่เจ็ดเก้าเลย ครับผม
<laughs> เอาง่ายง่ายเนาะ <laughs>
เอา เอาจดลงไปอีกเจ็ดเก้าให้คุณแม่นะครับ
เจ็ดเก้า
เออเป็นเลขแม่นงามอยู่ครับเจ็ดเก้าก็งาม
งามอยู่เดะ
ค่ะ
อยากเป็นเลขหลายหางแนวก็คือว่าแต่คือว่า
เลขหลายหางแต่ว่า เน้นๆตัวใดเนาะเน้นหางเดียว
เน้นๆก็คือเพิ่นบอกนี่นะครับหกหนึ่งสี่นี่ครับ
วงกลมให้เนาะค่ะเนาะ
หกหนึ่งสี่กับเก้าสาม
มันจั่งบ่เป็นหลายหาง
หกหนึ่งสี่กับเก้าสาม
แม่น
ครับ
เออนั่นล่ะ
เน้นๆหกหนึ่งสี่กับเก้าสามครับ เอฟ ซี
แม่น
อันนี้ตีให้เนาะ
อันม้วนนี่เป็นเลขแปลเลขตีเอาครับ
ค่ะ
คันถ้า เอฟ ซี มักก็บ่ก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคลองเบิ่งครับ
เออมันเป็นหลายหาง
ครับคันถ้าบ่มักก็บ่เป็นหยังเนาะครับคุณแม่เนาะ
ก็ลอง แม่นบ่มักก็บ่เป็นหยังมันหลายตัว
ครับผมนี่ ครับมันหลายโตครับ
เออ ก็เอาแต่เพิ่นบอกทีแรกหั้นล่ะ
ครับ
เก้าหนึ่งสี่กับ อั่น เก้าสาม
หกหนึ่งสี่ครับ
โอ้ หกหนึ่งสี่โอ๊ย
แต่เลข
มันสิออก
เลขหกนี่เปลี่ยนเป็นเลขเก้าก็ได้เด้อครับ
แม่น
อย่าลืมเนาะครับเนาะ
แม่น
แต่เก้าสามนี่ดังซะเหลือเกินเด้คุณแม่
นี่ จ่ายครึ่งเดียว
สงสัยครับ
ก็เอาหกสาม หกสามก็
หกสามก็หมุนเอาเนาะครับเนาะ
แม่น หกสามบ่ทันออกเนาะ
อืม
มันออกหกสองเนาะ
ครับผมแม่นครับ
มื้อหนึ่งหั้นเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ ก็คืออยู่เดะ
ครับ
จักเลขมาแต่ไสก็มาตรงกันอีกเนาะ
เนาะครับ
คันมันมาจั่งซี้มันก็ได้ครึ่งเดียว อะก็ไคกว่าบ่ได้เนาะ
ครับ ครับแม่นครับใครก็บ่ได้ครับใครก็บ่ได้
ค่ะ
<laughs> ลองเบิ่ง ลองเบิ่งห่าเพิ่นให้โชคเราเนาะ
ครับลองลองเบิ่งกับแม่ กับแม่จอยของเราครับนี่
ค่ะ
เออ ลองเบิ่ง
บรรยากาศดีครับ เอฟซีบ้านแม่จอยฝนตกเนาะครับคุณแม่เนาะ
อืม โอ๊ย ตกคุมื้อ
ครับ
ยุงซุม
บ้านเลขที่เท่าไรล่ะครับนอนฝันอยู่นี่ล่ะครับคุณแม่จำได้บ่
สองหกแปดบ่
สองหกแปดครับ
หรือสองแปดหกนี่ล่ะ
นั่นดิ สองหกแปดครับอยู่ใน
ค่ะ
อืมกลับเอา
หันติดไว้
สองหก
ครับ
สองแปดหก
ค่ะ
สองแปดหก
ครับเอ้า บ่ต้องบ่ต้องเอาดอกเนาะครับบ้านเลขที่เนาะ
เออมันตรงกันอยู่กับ
มันจะเป็นหลายหางเนาะค่ะเนาะ
อั่น อายุของปู่อยู่แล้ว
หกแปด
หกแปด
เออ
อายุหกสิบแปดปีแต่เน้นๆให้คือหกหนึ่งสี่
หกหนึ่งสี่กับเก้าสาม
แล้วก็เก้าสาม
แม่น
ครับเอาไปเบิ่งตัวเลขไว้แคปหน้าจอเนาะครับเนาะแม่จอยครับ
จ้า
ครับผมขอบคุณที่ไลค์ครับสวัสดีคร
ขอบคุณค่ะแม่จอัยขอบคุณ
จ้าจ้าจ้า
บครับผม
ค่ะ
ครับผม เอฟ ซี เนาะตัวเลขของแม่จอยของเฮาครับหลวงปู่มาอีกแล้วครับมาย้ำตัวเลขให้ครับหกหนึ่งสี่ หกหนึ่งสี่หรือว่าเก้าสามครับ เอฟ ซี ส่วนแปดห้ากับเก้าห้า เจ็ดสี่ศูนย์แล้วก็เจ็ดเก้าอายุของหลวงปู่นี่หกสิบแปดปีครับเป็นตัวรองเนาะครับเนาะแต่วงกลมให้แล้วครับเก้าสามสามเก้ากลับกระนำครับหกหนึ่งสี่ตัดเลนครับ เอฟ ซี นี่แหละครับมื้อนี้บ่าวแอมเราทงสิพาไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเบิ่งของดีกันครับบ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบดีลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่านเอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชมเอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับสวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ